พี่ฝุ่นสวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับ วันนี้ รถมา วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ ไปที่พัทยากัน มีตุ๊ฝุ่น มีป๊าป๊ามีมาม่าแล้วก็เจ้าฝุ่น แต่ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางอยู่
แล้วคุณจะช่วยหม่าม้าถ่ายใช่ไหมคะ
จะไปจะช่วยมาม่าถอด
โอ้โห ดูท่ายืน แล้วเครื่องดื่มอร่อยไหมครับ
อร่อย
สุดยอดเลยนะ ไต้ฝุ่นชอบไหมอันนี้
ชอบ
แล้ววิวเป็นไงบ้างวิวสวยไหม
บินสวย
ว้าว
แต่ว่าแดดร้อนแต่ก็มีลมเย็นๆ
โอเค บ๊ายบาย กินข้าวก่อนนะ
ครับ ทุกคนเคยเจ็บนิ้วเลย
ดูดู หมุนแบบนี้ก็เวียนหัวสิ ที่ดูนี่เขาไม่ได้ตัด ยาวๆเลยเนี่ยเงียวเงียว
ที่นี่ก็มีกังหัน
ไหนกังหันครับ
อารมณ์ดีหรือยัง
อารมณ์ดีแล้ว
กระโดดลงกระโดดขึ้นระวั ด้วยนะ ที่นี่อากาศก็ดี
ค่ะ
มันจะตั้งได้ไหม
ตั้งได้ แต่ว่าต้องต้องเอาขามันออกมาก่อน มันมีขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฝุ่นไม่ใช่ป๊าป๊าปั๊มปั๊มนะ
เจ้าฝุ่น
ไต้ฝุ่นกดไต้ฝุ่นกดมือป๊าป๊า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเย็นเย็น
เต็มรู้ยัง เต็มไหม
เต็มเลยเย้ตบมือให้ตัวเองหน่อย เดินไปเลยไต้ฝุ่น ป๊าป๊าเดินนำก่อน โอ้ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยว้า มาแล้วมาแล้ว ป๊าป๊าด้วย อาอยู่ได้ดี อาอยู่ได้ดี อาอยู่ได้ดี
มันไม่ลงอ่ะมันไม่ลงอ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว ว้าว อ่ะ เยี่ยมเลยดี ที่ขาหน่อยสิ โอ้โหโอ้โห โอเค โอ้
เราหนัก
ตัวหนัก
สวัสดีครับคุณไต้ฝุ่น กำลังจะไปไหนอะครับ
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
เล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ มีคนเล่นไปกี่รอบแล้วอะครับ ฝั่งไหนครับ
รอบที่สี่แล้วใช่ไหมไต้ฝุ่น
เอารอบฝั่งไหนครับ
รอบนี้ฝั่งไหนดีไต้ฝุ่น นั่งตักป๊าป๊าใช่ไหม ป๊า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 นั่งตรงป๊าป๊านั่งตรง <laughs> อร่อยไหม
แล้วคุณกาดโดนนั่นแหละ
กัดโดนหูอ่ะ ลองรีวิวซิไต้ฝุ่นกำลังกินอะไรอยู่ บอกกล้องบอกกล้อง
ไอติม
ไอติมอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
ป๊าป๊าขอชิมหน่อยสิ
อืม ดอก ขายตรงนั้นดอก
เอาเลย
แล้วมันทำอะไรเขา
โอ้
เจือนเลยนะ
เพื่อนเลยอ่ะ <coughs>
มา
ไต้ฝุ่นไปล้มมาเหรอครับ มีพลาสเตอร์ไต้ฝุ่นสีอะไรครับเนี่ย
ชมพู
อันนี้ไม่ใช่สีชมพู
รอเวลา ตอนนี้โชว์ห้านิ้วหน่อยสิ โชว์ห้านิ้ว สิบนิ้ว <laughs> ถ่ายใกล้ๆเลย ไต้ฝุ่นมองกล้อง มองกล้องพี่เขา
หนึ่งสองสาม
ใช่ไต้ฝุ่นเยี่ยม
นั่งกับป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห แป๊บเดียวแต่ถ้าเรือวิ่งแล้วไม่ได้ลูก
อ่า
ไม่เล่นแล้วทุกคนเหนื่อย
โอเคพี่ฝุ่นเหนื่อยงั้นไต้ฝุ่น
ทุกคนจะกินข้าวเลยไหม
กินข้าวอะไรยังกินข้าวนะ
เรามาดำน้ำกัน
ใช่ตอนนี้ไต้ฝุ่นทำอะไรพักอยู่ใช่ไหมครับ
เราได้ฝุ่นได้ดำบ้างหรือยัง
ลูกอยู่บนเรือ
กินข้าวก่อนใช่ไหม แล้วดูคุณน้ากับคุณพี่เขาทำอะไรอยู่ไต้ฝุ่น ตกอะไร
อะไร
ตกปลา
ปลาเดี๋ยวได้ฝุ่นตกด้วยไหม
ไม่
ปลาเต็มเลย
วันนี้จะเป็นนาดำน้ำ
ใช่